การกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของนายฝรั่งที่รวบรวมซุปตาชั้นแนวหน้าของเมืองไทยมาเล่นละครสุดฮาที่คุณจะต้องขำจนกรามค้าง
อันนี้ของอีกเคสหนึ่ง
อ๋อเป็น
พร้อมให้คุณผู้ชมจากทางบ้านเข้ามาร่วมแสดงละครและเล่นเกมการแข่งขันสุดหรรษาเพื่อเฟ้นหาสุดยอดนักแสดงจากทางบ้านเพียงหนึ่งเดียวที่จะได้เข้าไปชิงรางวัลสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาท
O R O I R I F F
ถ้าพร้อมแล้ว harama เปิดม่านการแสดง จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราสมาชิกในบ้านทรายทองต้องมาเปิดพินัยกรรมของท่านคุณพ่อทำให้ชายกลางลูกชายสุดรักสุดหวงของหม่อมแม่ที่เป็นภรรยาหลวงของคุณชายใหญ่ต้องตามสมาชิกในบ้านมารวมตัวกันอีกครั้งทั้งหญิงใหญ่ที่ไปดูแลชายน้อยที่ต่างประเทศและทนายเดโชผู้ดูแลเรื่องกฎหมายของบ้านทรายทองแต่ความวุ่นวายยังไม่จบเพียงแค่นั้นเพราะจู่ๆก็มีตัวละครลับโผล่เข้ามาพวกเขาคือใครกันแน่และความโกลาหลครั้งนี้จะจบลงอย่างไรติดตามได้ในบ้านทรายทองเนื้อเก้า
นี่คือเป็นอะไรคะ นี่คือเป็นอะไรคะ
แม่ แม่ก็แบบมาถามได้ก็เป็นคนตั้งชื่อ
ชายกลาง
ชายกลางเนี่ยเอาแขนลงไม่ได้ก็เลยได้ชื่อชายกลาง
อ๋อ งั้นกลางไปเรื่อยๆอย่าหุบนะ
กลางอยู่ตลอดเวลาแม่หม่อมแม่ก็
เอออย่าหุบเลยนะเฮ้
โอ้โธ
ย โบยบินมากเลยอ่ะ
นี่
เปิดม่านการแสดงวันนี้นายฝรั่งวิลลี่แม็กอินทอชรับบทชายกลางและการมาเกมโชว์ครั้งแรกของนางเอกขวัญใจตลอดกาลจอยลินนาลีวันนี้พลิกบทบาทมารับบทหม่อมแม่
หม่อมแม่
ฮะ
เราเนี่ยมายืนอยู่ที่หน้าบ้านทรายทองแบบนี้และเรายังเข้าไม่ได้เพราะเรายังรอใครอยู่
เรารอใคร
เรารอทั้ง
เรารอใคร
เรารอทั้งชายน้อยนะหญิงใหญ่แต่ว่าคนที่ควรจะต้องมาตรงเวลาที่สุดอะคือคนที่ถือพินัยกรรมแม่
อ๋อ ทนาย
ทนายเอ้านั่นมาแล้วทนายเดโช
โอ้โห
ทนายเดโชผู้ถือพินัยกรรมของคุณชายใหญ่และเป็นผู้กุมชะตากรรมของทุกคนในบ้านทรายทองรับบทโดยเสนาหอย
สวัสดีค่ะ
กราบ
แค่เดินเข้ามาก็หาแล้วว่า
พอแล้ว
แค่เดินเข้ามาอู้
ทนาย
ความยืดหยุ่นดีมาก
สวัสดีครับท่านทนายเดโช
วันนี้เนี่ยผม ได้รับคำสั่งมาจากคุณชายบอกว่าให้มาเปิดพินัยกรรมว่าใครอ่ะจะได้อะไรกันบ้างวันนี้คุณหญิงพร้อมที่จะให้ผมเนี่ยเปิด พินัยกรรม
ยังไม่พร้อมสมาชิกยังไม่ครบ
จริงมันต้องมาให้ครบครอบครัวของเราก่อนถึงจะเข้าไปในบ้านทรายทองได้ท่านทนาย
ใช่แล้วค่ะ
แล้วแต่ชาย กลาง
หิวน้ำไหมอ่ะ
ก็หิว
เราอ่ะเชิญเชิญเชิญใครนะ
อ่ะรอรอรอหญิงใหญ่
หญิงใหญ่กับ
หม่อมแม่เขากลัว ยืนห่างๆหน่อย
ได้
หญิงใหญ่กับชายน้อยดีกว่าค่ะ
เอ้าไหนหญิงใหญ่ชายน้อยมาแล้ว
โอ้โห
Yo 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 put your hands up.
พอก่อน
เชียร์ที่คำพรรับบทหญิงใหญ่สาวสวยสุดเซ็กซี่ประจำซอยสว่างวงและนิวชัยพลรับบทชายน้อยที่เพิ่งเรียนจบหลักสูตร ซี ไอ เอ จากประเทศสหรัฐอเมริกา
Hey bro what's up bro? โอ้ชายน้อย Yo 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 yo
Yeah my man my man
yo
Oh hey bro.
ใช่
Bro what is this?
This is a ข้าวเม่า
What is ข้าวเม่า bro?
ข้าวเม่า
ข้าวเม่า is a กล้วยไข่
What's up ข้าวเม่า
Come on.
ข้าวเม่า เรียกหญิงมาเนี่ยสรุปจะให้ทำอะไรกันแน่คะทนาย บ้านก็เข้าไม่ได้
ปัญหาของครอบครัวเราก็คือว่านี่คือบ้านของเราบ้านทรายทองก็จริง แต่ว่าเราไม่มีกุญแจเข้าบ้าน
กุญแจอยู่ที่ไหนหรือคะทนาย
จริงๆที่ไม่มีกุญแจเนี่ย
เออ
ยังขาดอีกคนนึง
ฮะ
ใครอ่ะ
ใช่
ครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วจริงๆ
นี่ไง
กุญแจอยู่กับฉัน
ใช่แล้ว
คนนี้เป็นใคร อีนี่เป็นใคร
ฉันคือ
ลิเก บ้านทรายทองไม่มีนะ
อันนี้อ๋อล
ำลำอะไร
ลำแล้วก็
ยอมลำยอมโอ้
เวเรกาเย้ซัมแบนเบลเย้
ำอันนี้ลำยอง อันนี้
ลำคาญ
ใช่
ฉัน เป็นเมียน้อยของคุณชายใหญ่
ฮะพวกเราไม่เคยรู้มาก่อน
ฉันมีผัวใหม่แล้วคือ จ่าสัน ทุกวันนี้อยู่กับผัวใหม่จ่าสัน แล้วคนที่เลี้ยงลูกให้ฉันก็คือจ่าสัน
แป๊บนึงนะถ้าสองคนนี้เจอกันมันจะเป็นยังไงอะ
Hey, what's up, bro? Yeah, bro. What's up? Okay. Yeah. What's this? Fish? Fish? Yes, yes, so, yeah, so, so, so.
เขากันแล้วเหรอ
เย้เย้แปลว่าใช่เย้แปลว่าใช่ การที่ ลำยองมีกุญแจมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าท่านพ่อไม่เคยพูดถึงว่ามีเมียน้อย
ฉันจะพิสูจน์ให้ทุกคนดู
อะไร
ว่าคุณชายใหญ่รักฉันแต่เพียงคนเดียว กุญแจบ้านหลังนี้อยู่กับฉัน
ลำยอง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
โอ้ my god
มีน้ำมีน้ำ
น้ำอะไร
น้ำจากขวด น้ำจากขวด
เอ่อตอนนี้ทนายอยากรู้ ว่าที่มาของคุณแจมันอยู่ตรงไหน
กระเป๋ากางเกง
สบายใจ
และตัวละครลับที่มาในวันนี้ก็คือลำยองเมียน้อยที่ถูกเก็บเป็นความลับของคุณชายใหญ่รับบทโดยต้นหอมสุกุลตลาและทหารเรือสุดหล่อสามีใหม่ของลำยองรับบทโดยเหินฟ้า
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
เฮ้ยเสียงหัวเราะของท่านพ่อจริงด้วยนั่นวิญญาณท่านพ่อ ลงมาบนบนร่างของทนายเดโช
ทำไมท่านพ่อไม่เลือกร่างเสียเลย
ฮะ
ลำยอง
ลำยองก็มาเหรอ
เมียน้อยของพ่อจริงไหมครับ
ใช่
อ้าว
นี่เมียเก่าผัวไงคะเมียเก่าส่วนเนี่ยเมียใหม่
เลือกเมียเก่าเลือกเมียเก่าดีกว่า
พี่รักพี่รัก ขอบใจมากน้องน้อย
ลูกพ่อไม่ใช่เพื่อนเล่นแล้วลูก
แต่เชื่อให้พ่อค่ะ
ท่านพ่อเราจะเปิดพินัยกรรมวันนี้ เปิดได้เลยใช่ไหมจะได้เข้าบ้านไปเลยเดี๋ยวนี้
ไม่ได้
ทำไมครับพ่อครับ
บ้านทรายทองหลังนี้ จะเปิดพินัยกรรมไม่ได้ เพราะว่า ยังเหลืออีกคนหนึ่ง
ใครอีกนี่ก็ครอบครัวเราก็ครบหมดแล้ว
สิใครมีใครอีก
เขาก็คือ พจมาน
ฮะฮะฮะ พจมานเนี่ยนะ โอ้ โอ้โหทนายต้องถือกระเป๋าขึ้นมาด้วย ทนายต้องถือให้ครบของ
อะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เมื่อไม่เมื่อกี้เสียงคุณพ่อ ไม่กี้เกิดอะไรขึ้น ลืมเสียงคุณชายไปแล้วแต่ไม่ได้เอาเสียงไป ไม่ได้เอาเสียงไป อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้เกิดอะไรกันขึ้นเหรอ
เออก็คือคุณพ่อวิญญาณคุณพ่อลงมาในร่างของทนายแล้วก็บอกว่าเรายังเปิดพินัยกรรมไม่ได้
ใช่
จนกว่าจะมีผู้หญิงที่ชื่อพจมานมา
ใช่แล้ว
เอ้า นั่นไงพจมานมาแล้วเป็นรถบัสเลย
เอาละสิครับพจมานมากันเพียบเลยนะครับและนี่ก็คือพจมานทั้งแปดคนที่วันนี้พวกเขาจะต้องมาผ่านบทพิสูจน์มากมายเพื่อหาว่าใครคือพจมานตัวจริงเพียงหนึ่งเดียวที่จะได้เข้าไปชิงเงินรางวัลสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทบทพิสูจน์ที่พจมานจะต้องเจอนั่นคืออะไรและเรื่องราวการเปิดพินัยกรรมจะเข้มข้นแค่ไหนช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ